ลัคนาราศีตุลสามสิบวันนี้ได้โชคลาภร่ำรวยจากไหนคลิปนี้มีคำตอบ เราจะดูเจาะลึกถึงพื้นดวงและวันเกิดของคุณ สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับเป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีตุลครับ เพราะจะมีดาวอาทิตย์นะครับหรือเลขหนึ่งครับ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภนี่นะครับจะโคจรเข้าเรือนการเงินของเรามีส่งผลให้เรามีโชคมีลาภร่ำรวยครับและถามว่าจะมาเมื่อไหร่ใช่ไหมครับมาวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แล้วครับอยู่ไปหนึ่งเดือนเต็มๆครับถึงวันที่สิบหกธันวาคมครับ แต่นี่นะครับเรามาดูเจาะลึกกันเลยนะครับว่าใช่ว่าทุกคนนะครับจะได้โชคลาภร่ำรวยรวยเป็นแสนเป็นล้านถูกรางวัลที่หนึ่งกับทุกคนนะครับรู้ไหมครับเกิดจากอะไรครับ เกิดจากนี่ครับดาวอาทิตย์ตอนเกิดสถิตราศีอะไรภพอะไรและเกิดวันอะไรด้วยครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นคำตอบเราจะดูเจาะลึกเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ อาจารย์ได้ทำคลิปห้าข้อหาลัคนาเกิดแบบง่ายๆไว้แล้วนะครับฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนนี้นะครับแตะเข้าไปฟังไปผูกดวงกันก่อนได้นะครับตรงนี้ก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับดูเลยครับลอลิงครับลัคนาตุลถูกต้องนะครับแล้วก็ดูกรอบสีฟ้าครับนี่ครับเลขหนึ่งไทยวงในเห็นไหมครับไปอยู่ในบ้านราศีเมษเนี่ยพออาจารย์พูดถึงราศีเมษจะเป็นเช่นไรก็ไปฟังก็จะเป็นความหมายของเราแล้วเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธมาบวกกันครับจะเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงอย่างแม่นยำที่สุดเลยครับแต่ก็เข้าใจนะครับท่านใดที่ ทำไม่ได้จริงๆและอยากรู้ครับว่าเราอยู่ตุลหรือไม่บอกวันเกิดแบบนี้นะครับเช่นวันเกิดเป็นเลขที่เป็นเดือนเกิดเช่นกรกฎาก็เลขเจ็ดอย่างนี้นะครับแล้วก็ปีพศเกิดนะครับ และก็เวลาที่เกิดแบบเป๊ะๆนะครับเช่น สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีจังหวัดที่เกิดนะครับเนี่ยถ้าบอกอย่างนี้ผูกดวงให้ได้ครับ นะแล้วก็ไปบอกในช่องแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับก็จะผูกดวงบอกลัคนาบอกดาวอาทิตย์ตอนเกิดให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ไปฟังตรงนั้นได้เลยนะครับนะแต่ถ้าใครออกกว้างๆนะครับเป็นเวลาเป็นปีคริสต์ศักราชเป็นปีมะแมปีวอกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับอ่านะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าทำตามถูกต้องบอกให้นะครับ อ่าทีนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับถ้าผูกดวงมาแล้วดาวที่ตอนเกิดสถิตราศีมีนครับ อ่านะครับก็ต้องบอกว่าก็ดูแล้วก็จะเกิดกลางเดือนอะไรครับกลางเดือนมีนาถึงกลางเดือนเมษานี่แหละครับ อ่าแล้วอยู่ตุลนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนอริครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ถูกถูกยากหรือไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับเพราะมีเกณฑ์จะไม่ค่อยถูกครับ หรือถ้าจะถูกต้องทำยังไงรู้ไหมครับโอ้โหต้องเล่นเยอะครับ ต้องกลับด้วยไงเช่น หนึ่งห้าห้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกห้าห้าศูนย์หกโอ้โหมันต้องกลับไปกลับมาครับหรือจะได้มาจากการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ถึงจะดีนะครับเพราะนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ราศีเมษเลยนะครับก็คือเกิดช่วง กลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคมครับ เช่นยี่สิบห้าเมษายนเนี่ยอยู่เมษแน่นอนนะครับตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วครับ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดสุดยิ่งใหญ่สุดพลังครับมากมายเยอะแยะเวริมาสนี่นะครับดวงอย่างเงี้ยกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วมีเกณฑ์ถูกรางวัลครับมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยครับ นะถามว่าได้จากไหนฮะบอกหมดเลยครับ ไปสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักครับอยู่ในเรือนปัตตานีครับ เอาเลขแฟนไปซื้อจับแฟนจูงมือแฟนไปซื้อหยิบเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีซื้อยังไงครับซื้อกับเพศตรงข้ามเราเป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายครับเนี่ยจะมีมุมที่จะถูกมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้โอ้โหดีใจด้วยนะครับหรือดีไม่ดีได้แฟนสายเปย์ครับช่วงเวลานี้แฟนซื้อของให้เอาได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับดาวอาทิตย์สถิตราศีพฤษภน่าจะเกิดครับอันนี้อยู่ในเรือนมรณะครับมรณะก็แปลว่าอะไรได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับถ้าจะได้นะแต่ถ้าไม่เสี่ยงเลยได้ก็จะดีเพราะมรณะมันได้ยากครับไม่ค่อยถูกแต่ถ้าจะได้เนี่ยต่างประเทศไปซื้อไกลๆซื้อแล้วก็ต้องกลับอีกอย่างเงี้ยที่ผมบอกอ่ะหนึ่งสามสามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือสองเล่นอะไรที่เป็นแนวต่างประเทศไปเลยเช่นถ้าเราอยู่ไทยพม่าลาวเวียดนามเขมรอะไรแบบนี้นะครับ หรือได้จากความเป็นความตายครับ มีรถอุบัติเหตุวิ่งตอนใกล้ๆวัน หวยออกอะไรอย่างเงี้ยเอาเลขตรงนั้นไปซื้ออะไรแบบนี้นะครับต้องหรือมรดกอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเป็น ความเป็นความตายหรือรถไปเฉี่ยวไปชนอ่ะ เอาเลขตรงนั้นไปเล่นเนี่ยถึงจะมีมุมที่จะถูกนะครับแต่ถ้าไม่เล่นได้ก็จะดีนะครับเพราะไม่ได้โดดเด่นมากถูกก็ไม่เยอะ ต่อไปครับดาวที่สถิตราศีมิถุนมันจะเกิดครับอันนี้ได้ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหซื้อกับผู้ชายเลยครับผู้ชายให้โชคครับนะผู้ชายบอกไว้เลยจะดีสองอยู่ในเรือนสุภะซื้อที่วัดอ่ามีมุมที่จะถูกซื้อกับคน เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอ่ะอ่าโตกว่าอายุมากกว่าแก่กว่าได้หมดเลยครับอันเนี้ยจะดีครับนะและมีมุมจะถูกเยอะด้วยราชาโชคโชคยิ่งใหญ่เลยครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์ตอนเกิดสถิตราศีกรกฎน่าจะเกิดครับอันนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันชงเฉงโอ้โหแปลว่ากว่าจะได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภมีต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนครับบอกไว้เลยนะแล้วถามว่าดวงนี้จริงๆแล้วจะเป็นจังหวะที่จะได้เรื่องงานมากกว่างานดีงานเข้ามีคนชวนไปทำงานมีงานนู้นงานนี้ก็มานะไม่ได้เน้นถูกหวยก็ได้แต่ถ้าถามว่าเสี่ยงโชคแล้วอยากจะถูกทำไงซื้อที่ทำงานเลย อืมเช่น ที่ทำงานเรา ออฟฟิศนี้อ่ะก็ซื้อที่ออฟฟิศไปนั่งในออฟฟิศแล้วก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วซื้อแถวออฟฟิศนะครับหรือได้เลขจากออฟฟิศเช่นออฟฟิศเราเลขที่อะไรในวันที่ออกรางวัลหรือสองวันที่เราจะไปคุยกับลูกค้าเนี่ยบ้านเลขที่อะไรลูกค้าเขาอยู่เลขที่อะไรเนี่ยเอาเลขตรงนั้นเลขของลูกค้าไปซื้อแล้วจะถูกจะไม่มีอะไรเลยบัตรพนักงานเราอะครับรหัสอะไรเอาเลขนั้นไปเสี่ยงได้นะครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์ตอนเกิดครับ สถิตราศีสิงห์เลยนะครับอันนี้เป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงมันก็จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภแหละ เลขที่เราชอบได้เลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขอะไรก็ได้อะคนมันจะถูกครับเดี๋ยวมันก็จะไปหยิบไปจับนะครับแต่ซื้อตอนกลางวันอ่าเพราะ อาทิตย์โดดเด่นมากกลางวันหรือซื้อในที่โล่งที่แจ้งที่แดดเข้าถึงเนี่ยยิ่งดีนะครับมันเป็นจุดเสริมหรือตามสถานที่ราชการเช่นศาลากลางที่ว่าการอำเภออะไรแบบเนี้ย หรือราชการเนี่ยได้ทุกที่เลยนะครับอันนี้ก็จะโดดเด่นนะครับหรือตอนที่ซื้ออ่ะบอกงี้เลยนะพระอาทิตย์คือหมายถึงพระมหากษัตริย์ถ้า ตรงจุดที่เราซื้อมีรูปพระมหากษัตริย์ต่างๆรัชกาลที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยได้หมดเลยครับยิ่งดีครับเสริมเลยนะอ่าให้รู้ไว้เลยนะครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์ราศีราศีกันย์ตั้งแต่เกิดอันนี้อยู่ในเรือนวินาศครับ ก็เลยต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะไม่ถูก นะครับไม่ต้องเล่นก็ได้เนี่ยรู้แล้วใช่ไหมทำไมบางคนบอกดวงจะได้จะดีจะดีทำไมไม่ถูกนะก็จะถูกได้ไงก็ไปตกวินาศนี่แหละครับถึงเจาะลึกถึงพื้นดวง นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่นก็ได้หรือสองถ้าจะเล่นก็ต้องกลับหน้ากลับหลังอ่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซื้อผ่านโลกออนไลน์จะดีกว่ามีที่จะถูกบ้างนะแต่ไม่เยอะครับ ต่อไปครับ ดาวที่ตอนเกิดอยู่ราศีตุลครับอันนี้ทับตัวเราเลยนะมีเกณฑ์ได้ครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดนิดก็แค่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่เยอะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกครับแต่ได้ไม่เยอะเลขจากไหนเลขจากวันเกิดเลขอายุเราเลขที่เราชอบเซนส์เราบอกเลขไหนเล่นเลขนั้นได้ครับแต่ได้ไม่เยอะถ้าได้เยอะๆทำไงต้องรวมๆกัน แล้วจะเยอะจะถูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือถูกเลขท้ายสองตัวแต่ถูกหลายใบหรือไปทำธุรกิจไปทำงานทำอะไรอ่ะดวงอย่างเงี้ยต้องทำอะไรหลายๆรอบนะทำมากๆกว่าคนอื่นถึงจะได้เท่าคนอื่นครับรู้ไว้เลยนะครับ ต่อไปครับอันนี้เจ๋งเลยนะครับ ดาวอาทิตย์สถิตพิจิกตั้งแต่เกิดก็คือเกิดในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนธันวาคมเห็นไหมก็คือช่วงเวลาแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนตอนเกิดจรมาเขาเรียกเดิมดีจรมาดีถูกแน่ๆเลยครับจังหวะนี้นะโอ้โหมีเกณฑ์เฮงๆปังๆได้รางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งได้หมดเลขก็เลขจากใกล้ๆตัวเรารอบๆตัวเราซื้อก็ซื้ออยู่แต่แถวบ้านแต่แถวที่เราอยู่แถวที่เรานึกได้เช่นเรานึกได้ อยู่เราฟังตอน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 นี้ฟังอยู่ที่ไหนเช่นฟังที่ออฟฟิศซื้อแถวออฟฟิศฟังอยู่ที่บ้านซื้อแถวบ้านอะไรเงี้ยฟังอยู่ไหนซื้อที่นั่นแล้วแล้วแถวนั้นแหละเพราะดาวอยู่ตรงหน้าเราไม่ไกลครับบอกไว้เลยนะครับ ต่อไปครับ ดาวที่ตอนเกิดราศีธนูก็คือเกิดกลางเดือนธันวาถึงกลางเดือนมกราอันนี้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเทวีคือผู้หญิงเพศหญิงซื้อกับผู้หญิงได้เลยเท่านั้นเลยจะมีมุมที่จะถูก ได้มากนะครับดาวอาทิตย์อยู่บ้านพฤหัสพฤหัสก็หมายถึงอะไรโรงพยาบาลโรงเรียนวัดวาอารามเนี่ยสถานที่เหล่านี้ไปซื้อเลยมีเกณฑ์ที่จะถูกที่จะได้อยู่ในเรือนสหัชชะ ก็คือเดินทางออกไปสักหน่อยนึงขับรถไปสักห้านาทีสิบนาทีนะครับหรือได้เลขจากเพื่อนเพื่อนบอกเลขอะไรมาเล่นตามเพื่อนได้มีมุมที่จะถูกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ ดาวอาทิตย์ตอนเกิดอยู่ราศีมังกรครับ มังกรเนี่ยเป็นเรือนพันธุโอ้โหเลขบ้านเลขรถสิครับนาทีนี้มีเกณฑ์ที่จะออกนะครับเล่นได้เลยเลือกเอาเลยชอบเลขไหนเล่นเลขนั้นเอาเลขบ้านก็ได้เลขรถก็ได้หรือเล่นสองเลขเลยก็ได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกได้รางวัลนะครับแต่ไปอยู่บ้านดาวเสาร์ทำไงครับซื้อกับคนแก่ๆมีอายุครับนะจะเพิ่มโอกาสถูกได้มากยิ่งขึ้นอ่าแล้วก็สุดท้ายครับดาวอาทิตย์สถิตราศีกุมคือเกิดจากเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาครับอันนี้นะซื้อในโลกออนไลน์เลยครับเพราะอยู่ในบ้านพระราหูครับพระราหูคือออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีนะสองหรือซื้อกับคนอายุน้อยกว่าเพราะอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าเด็กเนี่ยต้องหาคนที่เด็กกว่าเรายิ่งถ้าลักษณะเขานะหน้าผากกว้างผมบางผมน้อยตาโตตาโปนเนี่ยซื้อเลยครับมีเกณฑ์ที่จะถูกนะครับคนเหล่านี้จะถูกโฉลกกับดวงเรานะแล้วก็ซื้อผ่านโลกออนไลน์แล้วก็ซื้อตอนกลางคืนหรือซื้อในที่ที่แดดเข้าไม่ถึงอ่ะในระบบปิดพื้นที่ปิดอ่ะดูมันมืดๆหน่อยเอออย่างเงี้ยจะดีเห็นไหมนี่เราทำตามดวงเลยนะครับเราก็จะได้ตามดวงนะและไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นครับนะเกิดวันอะไรอีกครับนี่ครับดาวที่ตอนเกิดทักษะเป็นอะไรเช่นเกิดวันอาทิตย์นี่ครับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งเห็นไหมครับไทยตำแหน่งเป็นบริวารเอ้างั้นก็คงได้ไม่เยอะละครับอ่าก็เป็นแค่บริวารไม่ได้โดดเด่นสองเลขจากตัวเราหรือเลขจากบริวารเราหรือซื้อกับคนอายุน้อยกว่าครับนะเอาความหมายมารวมกันเนี่ยก็จะถูกมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเกิดวันจันทร์ครับเนี่ยเห็นไหมดาวที่เป็นกาลกินีกาลกินีก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เพราะไม่ค่อยถูกหรือถ้าจะซื้อจริงๆจะเสี่ยงจริงๆกาลกินีต้องซื้อกับคนพิการตาบอดหูหนวกแขนขาดคนไม่สมบูรณ์อะไรแบบเนี้ยถ้าหาเจอก็มีเกณฑ์ที่จะถูกจะเล่นก็ต้องกลับหน้ากลับหลังโอ้ดูแล้ววุ่นวายไม่เล่นได้ก็จะดีนะครับต่อไปครับนี่ครับเกิดวันอังคารครับดาวอาทิตย์เป็นมนตรีตามทักษาครับมนตรีก็ซื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลขมาจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะครับลองไปถามเขาดูออกอะไรดีคะเขาบอกอะไรมาไปซื้อได้เลยมีเกณฑ์ที่จะถูกนะครับอืมต่อไปเกิดวันพุธพุธกลางวันก็คือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้นของวันพุธนะครับเป็นอุตสาหะอุตสาหะก็แปลว่าอะไรต้องเหนื่อยได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องให้เข้าใจแหละนะหรือไปทำอะไรเหนื่อยๆก่อนแหละเดี๋ยวจะมีโชคมีลาภให้ครับอยากได้อะไรต้องสู้มุมานะวิริยะพยายามครับอ่าต่อไปครับอันนี้ระเบิดลงเลยดีครับเกิดวันวันพฤหัสดาวอาทิตย์เป็นสีครับสีก็คือโชคลาภความสำเร็จหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่งตัวแต่งกายให้สะอาดดูมีสง่าราศีเดี๋ยวก็ถูกแล้วครับโอ้ดวงดีครับอย่างนี้ต่อไปเกิดวันศุกร์ครับเห็นไหมดาวอาทิตย์เป็นอายุครับลูกศรชี้มาอายุก็ซื้อกับคนมีอายุไว้ก่อนเลยอ่าจะดีหรือเลขอายุเราไปซื้อคือได้ทั้งเลขอายุเราแล้วก็ไปซื้อกับคนมีอายุอีกโอ้โหถูกแน่ๆเลยครับ ต่อไปครับเกิดวันเสาร์ครับดาวอาทิตย์เป็นมูลละมูลละมักมูลค่าทรัพย์สินที่ดินน่ะที่เราอยู่อาศัยก็คืออะไรเลขบ้านเลขรถเนี่ยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะมูลละก็แปลว่ามีมูลค่ามีเกณฑ์ได้เยอะได้มากโอ้โหเกิดวันเสาร์ดีใจด้วยนะครับ นี่ครับสุดท้ายปรบมือให้เลยครับ ดาวอาทิตย์ครับเป็นเดชมีอำนาจมีบารมีดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ทรงพลังแบบสุดๆและเป็นเดชด้วยแปลว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่านะครับยิ่งถ้าพื้นดวงเดิมนะไปอยู่ในภพที่ดีเช่นเป็นเกษตราธิบดีหรืออยู่ในเดือนการเงินมันเลยหรือเป็นราชาโชคเทวีโชคด้วยเป็นเดชด้วยโอ้โหดีแบบสุดๆครับ เนี่ยเห็นไหมเข้าใจแล้วใช่ไหมแล้วพุธกลางคืนคืออะไรก็เกิดวันพุธหลังหกโมงเย็นถึงก่อนวัน เช้าวันพฤหัสหกโมงเช้าอ่ะตีห้าห้าสิบอย่างเงี้ยของวันพฤหัสเนี่ยได้อยู่นะครับเห็นยังไงกันบ้าง อยู่ ราศีอะไรเกิดวันอะไรอ่าหรือลงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดมานะครับเดี๋ยวจะดูให้ แต่ถ้าใครที่อยากดูดวงเจาะลึกจริงๆกับอาจารย์เกตเทวาเขาต้องแม่นที่สุดเนี่ยก็ต้องดูกับอาจารย์เกตเทวานะครับดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่เนี่ยฟังกันต่อเลยครับมีบอกหรืออยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรบูชาแล้วจะเกิดผลอะไรขึ้น รู้ลัคนาตัวเองได้ด้วยนะครับหรือจะกด Super Thanks ขอบคุณไปดูเลยครับใน บาร์ข้างล่างของที่เราเปิดใน YouTube เนี่ยนะครับจะมี Super Thanks ครับจะเท่าไหร่อะไรยังไงได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ นะเพราะนั้นใครอยากดูดวงอยากได้ภาพดวงชะตาไปฟังต่อตามนี้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับ ใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับ ต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาว ทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวาร โชคลาภ ดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไร โรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทาง เพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่าง ช่วยกันแก้ปัญหา ให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคล เลขมงคล มหารวย ดูดทรัพย์ รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบ จัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ